เบสครับบอลยาวมาที่บูรพาไม่แพ้นะครับใบเหลืองไปแล้วนะครับระวังตัวไว้นะครับบอลโยกย้ายมาตรงนี้กลับมาตั้งกันใหม่ที่บูรพาบูรพาโอ้โห2ตัว3ตัว4ตัว บูรพาไม่แพ้
มาที่ฟ้า ฟ้าล็อกมาครับฟ้าพลิกมาฟ้าโดนดักเลยฟ้าพลิกมาฟ้าเลยมาฟ้ายิงโอ้โหลงมาฟ้าบูรพาฟ้าซ้ายฟ้าฟ้าล็อกมาฟ้าซ้ายยาโดโห
อย่านะอย่านะ เหลือที่ไหนล่ะ
นั่นแหละครับบูรพาและเข้า
คนยิงนะคะ
ครับ ได้ครับจังหวะนี้บูรพาเอาแหวกไปจังหวะนี้แล้วพลิก ขายังไม่ดีครับเอาจังหวะนี้เรียบร้อย แล้วนี่ครับแล้วเรียบร้อยเลยครับ
แล้วจังหวะโหลดเดียวแล้วครับ
แล้ว
ยังไงครับโอ้โห
เจ้าฟ้าบูรพาสว่างสียังไง 1-1 กับประตู 1-1 2-1 แล้วตอนนี้ยังไงกระแทกที่หนึ่งแล้วใส่ตายแล้วเรียบแล้วบูรพาได้แล้วเรียบ
จังหวะนี้ ไม่ฟาวแล้วยังไงได้โมงเรียบร้อยครับ
กระชากนะแทงขึ้นมาให้กับเจ้าฟ้าเจ้าฟ้ากระชากถึงที่งัดลูกนี้ยังไงครับเรียบ
เข้ามาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
และลูกนี้เบอร์11ยกขึ้นมาโอ้โห
ครับเจ้าฟ้า จะกระชากลูกนี้ ผ่านครับลูกนี้ล็อกอีกทีหนึ่ง เอาแล้วครับยังคุณน้ำมุนอยู่หน้าประตูเจ้าฟ้ากระชากลูกนี้ยิงเลยท้าย
เจ้าฟ้า มาจังหวะนี้เราเจ้าฟ้า ยิงมาแล้วเรียบกลับมาใหม่ครับเจ้าเบสครับยกขึ้นมาจังหวะนี้ครับ มายิงมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
เอาแล้วครับตอนนี้นะเจ้าฟ้านะหลุด นะหลุดทำไงเนี่ยเจ้าฟ้าเรียกยิงเรียบร้อยครับ
โทษของโรงเรียนสวนกุหลาบครับ และดึงมาลูกนี้สำหรับเบอร์11แล้วใส่ขวาไปโอ้โห
เข้าทางแล้วแต่เข้ากลางมาเองลูกนี้ล็อกลอกมาหมดครับโอ้โหครับ โอ้โหเรียบ ติดเจ้าฟ้าบูรพาพามาเองลูกนี้แหวกมาหนึ่งแหวกมาสองโอ้โหรบหมดสำหรับเจ้าฟ้าบูร
ไหลอกมาได้สวยครับแล้วเข้ามาจังหวะนี้แล้วใส่ซ้ายมาแล้วเรียบร้อย มาที่เจ้าฟ้าแล้วโอ้โหนี่พลิกมาก็สวยเลยครับและยิงด้วยขวาจังหวะนี้ไกลๆโอ้โห
แล้วโยกลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้นี่ครับ
ดึงมาแล้วโอ้โหเสียบอลให้เจ้าฟ้าอีกแล้วครับแล้วกระชากขึ้นมาจังหวะนี้แดนกลางแล้วเจ้าฟ้ามองยังไงแล้วกระชากหลุดไหมแล้วยิงขวาเข้าไปครับ
นี่ครับหมานี่ ปล่อยให้ลากเลยลากเลยยังไงฟ้า มาในกรอบขอโทษฟ้ายิงลูกนี้เรียบร้อย
กัปตันฟ้า แหวกตัดขึ้นเลยสวยแล้วจิ้มโอ้สุด
เจ้าฟ้าล็อกมาจังหวะนี้แล้วล็อกอีกทีครับ แหมแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อยมาที่เจ้าฟ้า ล็อกเข้าขวาแล้วได้ด้วยครับจังหวะนี้ครับ ยิงจังหวะนี้เรียบร้อย
ไม่ได้นะครับแต่ยังไม่ได้
สวยนะครับจังหวะนี้เอาละครับวิ่งลุยมาแล้ว เข้าข้างถนัดแล้วซัด เอาละครับได้ลุยอีกแล้วครับ ล็อกทีหนึ่งแล้วยิงด้วยซ้าย
โอ้สุดยอดครับ
แก้วอยู่ที่เจ้าฟ้าทีแหวกไปแล้วอีกหนึ่ง หลบไปแล้วเข้าหากรอบเขตโทษเลี้ยงจี้ยิงขวาลูกนี้เรียบคลองบอลได้ครับล็อกเข้าซ้ายจังหวะนี้หน้ากรอบเขตโทษล็อกเข้าขวาทีหนึ่งยิงขวาลูกนี้เรียบร้อย
ล็อกเข้าขวาส่งให้เพื่อน ยิงจังหวะนี้เรียบ
จ่ายขึ้นมาแล้วยังไงดึงหลบแล้วยิงโอ้โห
ขยับสับโยกมาลูกนี้แล้วจี้มาแล้วใส่ด้วยขวาเรียบร้อยแหมมาที่เจ้าวิวเรายกมาที่เสาสองมีเจ้าฟ้าบุรพามงเรียบร้อย
เบสแตะมาถึงเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าง้าง เจ้าเบสโยนยาวขึ้นมาเจ้าฟ้าโคก
เลี้ยงกระชากลากเดี่ยวเข้ามา โอ้แล้วยิงเลยจังหวะนี้ลีเสียงสัญญาณครับแล้ว เรียบ
แต่ถ้า 3-0 4-0 ไปแล้วเนี่ย เอาแล้วลูกนี้ เนี่ยจังหวะบอลตกพื้นต้องระวังครับแล้วดูลูกนี้หลุดเข้าไปลูกนี้แล้วยิงโอ้โหเข้ามาตรงกลางลูกนี้บูรพาสว่างศรีต้องเข้านี่ครับต้องเข้า
เอามาแล้วฟ้าบูรพาใส่ซ้ายเรียบได้อยู่ที่บัวแก้วเกษรยกมาแล้วฟ้าบูรพาสว่างสีล็อกดึงครึ่งแล้วแปรเรียบ เกษรที่3-2แม่ในครึ่งเวลาแรกนี่ครับเป็นทางด้านบัวแก้วเกษรนี่ออกคือน้ำแล้วลูกนี้โคก เอาแล้วได้ยกมาอย่างนี้ฟ้าบูรพาได้บอลแล้วลูกนี้ยังไงแต่มาแล้วชนยังได้อยู่แล้วล็อกดึงขึ้นตรงนี้ใส่ซ้ายเรียบ
ครับลุยไปได้ด้วยเจ้าฟ้าหลุดไปแล้วหลอกอีกหนึ่งจังหวะล็อกแล้วโอ้โหยิง เรียบร้อยครับ
จังหวะ2เป็นทางด้านหมายเลข11ล็อกเข้าขวาแล้วลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับแล้วลูกนี้ยิง หล่อข้ามแล้วคอร์สมาจังหวะ2เป็นทางด้านบัวแก้วเกษรยิงแล้วเรียบร้อยครับ มันจะตกเยอะเกินไปแล้วโอ้โห
ฟ้าบุรพาครับแล้วรองมาลูกนี้มีรุ้นครับเรียบร้อยครับมาที่เจ้าฟ้าครับยกมาลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ
มาที่หลักไอ้หลังแม่งโยกได้สองทีแม่งยิงกูไอ้หลักมาอีกแล้วไอ้หลักดีดับ มายังพลิกบิดออก และ
สี่ยิงโอ้โห ติด
แล้วมาเข้าทางด้านของลาดหลุมแก้วแดนหน้าแล้วยิงจังหวะนี้พัดมาจังหวะนี้ ยิงนินเวศอยู่ครับ เราเป็นทางด้านของ ลานหลุมแก้วฉีดยามาครับสำหรับลานหลุมแก้วแล้วล็อกเข้าขวาแล้วยังไงยับเรียบขวาครับยังได้อยู่ลานหลุมแก้ว FC แล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อย
ฟ้าจัดเลยครับฟ้าโอ้โหลุยมาครับเบส ยกมาครับมาที่ฟ้าฟ้าขยับหนีครับฟ้าสับ
แล้วก็บาดบอลลูกนี้สองมีจังหวะกระโดดไล่มาเรียบ
มีต่อขวามีเติมบัวแก้วเกสรบูรพาไม่แพ้
หลอกแล้วมาเองครับเข้าซ้ายจังหวะนี้แล้วยิงเลยครับแม่เรียบร้อย
ฟ้า ยกมาในกรอบเขตโทษ1 2แถว2เรียบ
เลยครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เจ้าฟ้าครับ ยาวกว่าจังหวะนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อย
เจอเจ้าเบสสกัดเจ้าฟ้างางลูกงัดยาวขึ้นมาเจ้าฟ้าพักอกกระชากยิง เรียบ
ยิงลูกนี้สุดยอดจริงๆเนี่ยลองปั่นลูกนี้เรียบร้อย